เราเนี่ยจะย้ายน้องลูฟี่เนี่ยไปที่ร้านนครขนมที่จังหวัดนครนายก ตัวนี้ราคา 55,000 บาท รวมค่าขนส่ง 10,000 บาท ก็เป็น 65,000 บาทค่ะ
นะ
โอ้ยแต่ว่าอย่าดูถูกลูฟี่เรา เพราะว่าเคยถูกหวยมาแล้ว โดยที่ไม่ได้เตรียมการอะไรมาเลยนะ ปกติเขาต้องมีกล่อง มีโฟม มีอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราไม่ได้เตรียมการอะไรเลย เราก็จะมาดูความทุลักทุเลกันนะคะ อ๋อ แต่ว่ามีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นทุกคน tangtang เปิดตัวอลังการป่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ tangtang เย้ วันนี้นะคะ ลงจากรถสวยๆมาแบบนี้แต่เปล่าเลย เราจะมาเป็นกรรมกรแบกหามค่ะ ถ้าทุกคนจำได้นะ tangtang เคยมีลูฟี่1ต่อ1นะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้คิดแล้วก็คำนวณมาแล้วว่าเราเนี่ยจะย้ายน้องลูฟี่เนี่ยไปที่ร้านนครขนมที่จังหวัดนครนายก เอาไปเป็นแลนด์มาร์คที่นู่นนะคะ จะได้ให้คนที่มากินกาแฟกินขนมเนี่ยถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอัดดูว่าการขนย้ายเนี่ยมันจะทุลักทุเลขนาดไหน เดี๋ยวเราไปหาน้องลูฟี่ที่อยู่ชั้นบนก่อนดีกว่าไป นี่ก็คือลูฟี่1ต่อ1นะคะ ที่ใครหลายๆคนน่าจะจำได้เพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยล้านวิวเลย ส่วนคลิปอื่นก็ประมาณ1,000 วิว <laughs> นี่ตอนนี้เราจะมาย้ายน้องกันนะคะ โดยที่ไม่ได้เตรียมการอะไรมาเลยนะ ปกติเขาต้องมีกล่อง มีโฟม มีอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราไม่ได้เตรียมการอะไรเลย เราก็จะมาดูความทุลักทุเลกันนะคะ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
พี่ตังเลือกเลยพี่เอาที่ชอบที่ชอบ
เอาที่ชอบ
เอาที่มันไม่ร่วงอ่ะแขนดีกว่าเดี๋ยวไปเกาะแล้วมันลง
เออได้ทุกตัวมันต้องถอดยังไงเนี่ย
อ๋อ แขนเป็นฟอร์ อ๋อเป็นแขนอ่ะ
ถามราคาก่อนได้ป่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้ราคา 55,000 บาท รวมค่าขนส่ง 10,000 บาท ก็เป็น 65,000 บาทค่ะ
นะแล้วตอนนี้อ่ะ
ไหนครับ
เฮ้ยบ้า แต่ว่าในตลาดเขาขายกันเป็นแสน
ใช่
แต่100,000เราไม่ขายค่ะ เพราะเราขาย 200,000
ลองหมวกลองหมวกลอง
ลองบอกนี้
หนักมาก
รับ
ตัวไม่เท่าไหร่
อ่ะหนักนะบอกเลยหนักนะ
เออเดี๋ยวขาสองอันพี่ตัง
ไม่นะลูฟี่ไม่ไม่ใช่แล้วก็คืออย่างที่ทุกคนจำได้ว่ามันยึดแค่เป็นแม่เหล็กเท่านั้นนะคะ คือตรงเท้ามันเนี่ยจะมีแม่เหล็กเนี่ยกลมๆเห็นปะเป็นแม่เหล็กยึดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปตั้งที่ร้านก็จะอันตราย เราก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปเอาอะคริลิกที่เราสั่งทำเอาไว้ค่ะ มากั้นความปลอดภัยของน้องไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้
ลา คือตาบอกว่าเหมือนแบบแห่ขบวนขันหมากอย่างนี้เลย
ห้าไหม
ห้าแล้วก็อะไร 550
ลูฟี่บอกว่าห้า
โอ้ยแต่ว่าอย่าดูถูกลูฟี่เราเพราะว่าเคยถูกหวยมาแล้ว
50 มาแรกๆมีห้าเลยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มาแรกๆนี่คือแบบออก5 5อะไรอย่างนี้เลย
บอกห้าตลอด
หลังจากนั้นก็คือโดนแดกตลอด เดี๋ยวเราจะไปเอาอะคริลิกนะคะแต่ว่าตังอ่ะเพิ่งนึกได้ว่าอะคริลิกมันเป็นแบบ3ข้ออะทุกคนมันเป็นตัวยูอ่ะซึ่งมันพับไม่ได้เลยแล้วเราจะเอาขึ้นยังไงคือตังอ่ะไปร้านเนี้ย2รอบแล้วตอนแรกเอารถตัวเองไปไม่ได้เอารถพ่อไปไม่ได้คือแบบมันกว้าง85เซนคูณ100เซนอ่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่นู่น
เราค่อยไปดูหน้างานแล้วกัน
เพราะว่าอยู่ตรงนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะอันนี้อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเราจะเดินทางไปนครนายกนะคะก็น่าจะ70กิโลโดยประมาณนะคะกับ1ชีวิต
ไป
<laughs> ที่อยู่กับเรา
หนึ่งชีวิตที่ราคาหลักแสน
น้องยังมีค่ามากกว่าฉันเลยเดี๋ยวเราต้องแวะไปเอาอะคริลิกนิดนึงมันก็จะแบบอ้อมนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะถึงหัวลำโพงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะรับอะคริลิกก่อนนะคะก็น่าจะใกล้ถึงร้านแล้วแหละแต่สิ่งที่เราต้องลุ้นก็คือจะขึ้นรถได้ไหมถ้าขึ้นรถไม่ได้ตังว่าเฮียในร้านน่าจะด่าว่าแบบมึงมา3รอบแล้วนะ ถึงแล้วค่ะ มารับอะคริลิกอะค่ะจะใส่ได้ไหมรอบนี้ เฮียบอกว่ามาหลายรอบจัดจะใส่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูอะคริลิกกันคือมันใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปดูห้องหน้าให้กัน ล่างอย่าพึ่งวางได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ขอบคุณค่ะและนี่ก็คือแฟนพันธุ์แท้ค่ะ
แฟนพันธุ์แท้
ได้ ตอนนี้อยู่แยกบางอ้อค่ะใครไม่อ้อแต่ว่าบางอ้อแต่เราก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะถึงสี่แยกบ้านนานะคะแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงเนี่ยร้านก็จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะเปิดบริการทุกวัน 10 โมงถึง 1 ทุ่มขายของ
มีการขายของ
ค่ะมีทั้งอาหารกาแฟเครื่องดื่มขนมหวานมีหมดเลยนะคะก็
และที่จะเพิ่มเติมมาวันนี้ก็คือ
<gasps> ลูฟี่ค่ะสามารถไปถ่ายรูปกันได้นะคะ
ร้านสังเกตยากไหม
ร้านสังเกตไม่ยากค่ะเป็นตึกสีเหลืองๆนะแล้วก็มีพี่หมีอยู่ข้างหน้านะคะก็สามารถแวะรับประทานอาหารหรือว่าขนมกันได้นะคะหรือสามารถกดติดตามได้ทาง Facebook นครขนมค่ะ ถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือนครขนมค่ะ อย่างที่บอกว่าสามารถแวะมากันได้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะส่งต่อน้องลูฟี่นะ ให้มาประจำการที่ร้านนี้ ฉันจะเป็นราชันโจรสลัดให้ได้เยอะ และนี่ก็คือคุณลูฟี่ของเราในวันนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกันนะคะ อ๋อ แต่ว่ามีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นทุกคน มันถลอกอ่ะ
เฮ้ยในกล้องไม่ค่อยเห็นนิดเดียว
ในกล้องไม่เห็นแต่ตาเห็น แต่ว่าเราก็คิดซะว่านักรบต้องมีบาดแผลนะคะ เหมือนผ่านศึกมาบ้าง มันก็ต้องมีถลอกกันบ้าง
คิดถึงตอนประกอบครั้งแรกไหมครับ
ใช่ ลูฟี่มีขี้หูด้วยนะ
ไม่ได้ทำความสะอาด
ปวกขึ้นมาเนี่ย เรียกว่าทำการใส่คอกเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันแบบเด็กวิ่งมาชนอะไรแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะทำการปิดทองเป็นพิธีต่อมา เจ้าพ่อลูฟี่จ๋าช่วยเรียกลูกค้าด้วยนะจ๊ะ จริงๆต้องเปลี่ยนอันนี้เป็นแบบมือกวักวะช่วยเรียกลูกค้าด้วยนะจ๊ะ และนี่ก็คือผลงานในการย้ายลูฟี่ของเราในวันนี้นะคะ จากที่อยู่ที่ออฟฟิศนะเหงาๆก็จะได้มาเจอผู้คนแล้วก็เรียกลูกค้าให้พี่ตังด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ ใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วย รวมถึงใครผ่านมาแถวนี้นะ หรือว่าอยากมาหาลูฟี่ก็มาได้ที่ร้านนครขนมนะคะ วันนี้ Tangtang Channel ไปแล้ว สวัสดีค่ะ